เป็นที่รู้จักกันดีค่ะว่าใบโหระพามีประโยชน์อย่างมากในการช่วยดูแลสุขภาพของเส้นผม ทำให้รูขุมขนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกระตุ้นการทำงานของรากผม และช่วยให้เลือดไหลเวียนบริเวณหนังศีรษะได้ดีขึ้นค่ะ บรรเทาอาการระคายเคืองของหนังศีรษะ ช่วยขจัดรังแคได้ดีค่ะ และใบโหระพานะคะ เป็นสมุนไพรแก้ผมหงอกก่อนวัยได้ดีตัวหนึ่งเลยค่ะ วิธีทำนะคะ นำใบโหระพาค่ะ มาปั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วนำน้ำมากรองนะคะ นำมาหมักผมค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีค่ะ แล้วสระล้างออกด้วยแชมพูสูตรอ่อนโยนนะคะ หรือแชมพูสมุนไพรทั่วไปได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ หนึ่ง สัปดาห์ทำได้ สอง ครั้งค่ะ และเมื่อเราหมักแล้วนะคะ จะทำให้ เอ่อ ป้องกันผมร่วงค่ะ และก็รักษาผมหงอกให้มีสีเข้มขึ้น ดกดำมากขึ้นค่ะ ทดลองดูนะคะเพื่อนๆ